เราจะมีค่าแค่ไหนก็ขึ้นอยู่กับเรายืนอยู่ตรงไหน ถ้าไปอยู่ในที่ที่คนไม่เห็นค่าเราก็จะเป็นเพียงแค่ก้อนหินข้างทางที่ไม่มีใครสนและสุดท้ายก็จะโดนปาทิ้งถ้าไปอยู่ในที่ที่เรามีค่าที่ที่ยอมรับในความเป็นเราและคอยแบ่งปันความรักให้กับเรา เราก็จะเป็นก้อนหินที่มีค่ากับโลกนี้และคนอื่นขนาดก้อนหินก้อนเดียวกันอยู่ต่างที่กันมันยังมีค่าต่างกันเลย แล้วนับประสาอะไร กับตัวเราต่อให้เราเก่งและมีค่าแค่ไหนแต่ไปอยู่ในที่ที่ไม่เห็นค่าเรา มันก็ไม่มีประโยชน์อะไร เราเลือกที่จะสร้างคุณค่าให้กับตัวเองได้ เพียงแค่เลือกที่ที่เราจะยืนได้อย่างมีความหมาย อย่าคิดมากไปเลยโลกมนุษย์ก็มีแค่สองอย่างถูกใจ กับไม่ถูกใจ ถ้าทำอะไรที่ถูกใจใคร ก็ไปต่อหากทำไม่ถูกใจใครมันก็จบแต่โลกใบนี้เราไม่สามารถทำให้คนทั้งโลกถูกใจได้และอย่าพยายามเพราะมันเป็นความพยายามที่เป็นไปไม่ได้ เราก็แค่เก็บและเดินต่อไปกับคนที่ถูกใจเราเท่านั้นก็พอ เราจะมีค่าแค่ไหนก็ขึ้นอยู่กับเรายืนอยู่ตรงไหน ถ้าไปอยู่ในที่ที่คนไม่เห็นค่าเราก็จะเป็นเพียงแค่ก้อนหินข้างทางที่ไม่มีใครสน และสุดท้ายก็จะโดนปาทิ้งถ้าไปอยู่ในที่ที่เรามีค่าที่ที่ยอมรับในความเป็นเราและคอยแบ่งปันความรักให้กับเรา เราก็จะเป็นก้อนหินที่มีค่ากับโลกนี้และคนอื่นขนาดก้อนหินก้อนเดียวกันอยู่ต่างที่กันมันยังมีค่าต่างกันเลย แล้วนับประสาอะไร กับตัวเราต่อให้เราเก่งและมีค่าแค่ไหนแต่ไปอยู่ในที่ที่ไม่เห็นค่าเรา มันก็ไม่มีประโยชน์อะไร เราเลือกที่จะสร้างคุณค่าให้กับตัวเองได้ เพียงแค่เลือกที่ที่เราจะยืนได้อย่างมีความหมาย อย่าคิดมากไปเลยโลกมนุษย์ก็มีแค่สองอย่างถูกใจ กับไม่ถูกใจ ถ้าทำอะไรที่ถูกใจใคร ก็ไปต่อ หากทำไม่ถูกใจใคร มันก็จบ แต่โลกใบนี้เราไม่สามารถทำให้คนทั้งโลกถูกใจได้ และอย่าพยายาม เพราะมันเป็นความพยายามที่เป็นไปไม่ได้ เราก็แค่เก็บและเดินต่อไปกับคนที่ถูกใจเรา เท่านั้นก็พอ ใครที่ได้รับชมรับฟังคลิปนี้ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นธรรมทานกันด้วยนะครับ สาธุ